君と夏の終わり、将来の夢、大きな希望を忘れない。じゅうねんごのはちがつまた出会えるの信じて、最高の思い出を。
ครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับวันเซคันนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาอ่านมังงะเรื่องใหม่นะครับชื่อว่าเรื่องชาวบ้านผู้อาภัพรักนะครับผมตอนที่หนึ่งเนี่ยครับก็ลองเซิร์ฟๆกันก่อนนะครับถ้าเกิดว่าชอบหรือผลตอบรับดียังไงนะครับเดี๋ยวผมจะทำหลายๆตอนสักชั่วโมงหนึ่งให้นะครับผม สำหรับวันนี้นะครับเครดิตผู้แปลนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ข้างขวานี้เลยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับผมโอเคครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราจะไปเริ่มกันเลยนะครับ บอกก่อนนะครับว่าเป็นมังงะญี่ปุ่นนะครับภาพขาวดำ เจ้าเอลตัวจ้อยเอ๋ย ไม่รู้ว่าภูเขาแห่งนี้เป็นที่แบบไหนแล้วยังกล้าก้าวเข้ามาอย่างนั้นเหรอช่างโง่เขลายิ่งนักถ้างั้นเจ้าก็จงสิ้นลมหายใจลงที่นี่เลยแล้วกันมามาไม่นะ ใครก็ได้ช่วยด้วยก็มีคนนะครับผมเดินเข้ามาขวางทางเอาไว้นะครับ ซึ่งเป็นพระเอกของเรานั่นเองนะครับเออจะว่ายังไงดีล่ะใจะเย็นๆก่อนสิพวก เด็กคนนี้อาจจะเผลอหลงทางเข้ามาในภูเขาแบบนี้เหมือนกับฉันก็ได้นะ อย่าโกรธเคืองกันขนาดนั้นเลยนะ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  แกเองก็ด้วยคนโดนไปด้วยกันนี่แหละ อย่าไม่นะ ทำให้เด็กเล็กต้องกลัวขนาดนี้ มันน่าสงสารไม่ใช่หรือยังไงกันฮะพระเอกนะครับก็ได้ต่อยเข้าไปที่หน้าของมังกรนะครับผม ตัดภาพมาที่ทางพี่สาวของเอลนะครับซีเอนา อยู่ไหนน่ะซีเอนา ซาโรนายูยูนารูลูนาทางนั้นเป็นยังไงบ้างข้างหน้านี้ไม่ใช่ทางที่เด็กจะปีนขึ้นไปได้อาจจะไปอีกที่ก็ได้นะ เป็นเพราะข้าข้าพูดแบบนั้นออกไปแท้ๆเอานะเอานะเรื่องที่หลงไหลซาโลนาผู้เป็นผู้พิทักษ์ของเอลนั่นเหรอ ถ้าไม่แข็งแกร่งขึ้นก็เป็นผู้พิทักษ์ของเอลไม่ได้หรอกนะถ้างั้นหนูจะไปโค่นมังกรให้ดูเองไม่ใช่ความผิดของซาโลนาหรอก คงไม่ใช่ว่าคิดจะทำแบบนั้นแล้วมาปีนภูเขาแบบนี้จริงๆนะ แต่ว่านะภูเขาลูกนี้น่ะคงมีพวกปีศาจโหดๆเยอะแยะเต็มไปหมดเลยแน่เลย ใช่ถ้าเข้าไปแล้วคงไม่มีทางรอดกลับมาแน่ ถ้าเห็นเธอหนีมาทางนี้แล้วก็ อย่าให้มันเป็นแบบที่คิดเลยแล้วกัน ฉันจะไปดูทางตะวันตกอีกรอบนะส่วนฉันจะไปดูทางตะวันออกนะซีเอนน่าอย่าเป็นอะไรเลยนะ อ่ะ เอ๊ะ มังกรนะครับผม ตัดภาพมาก็ สลบไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หงายท้องเลยนะครับ เออ ปลอดภัยดีนะ บาดเจ็บตรงไหนหรือเปล่า โค่นมันลงแล้วหรอคะ ก็นะ คงแค่สลบไปละมั้ง ยืนไหวไหม ใช้เวทมนต์หรอคะ เวทมงเวทมนต์อะไรกัน ฉันไม่ได้ใช้หรอกนะ แต่ว่าซีเอน่ารู้นะว่ามังกรตัวเนี้ยมันเป็นปีศาจคลาส S ที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกนะ คลาสนะครับผมก็จะมี F ถึง S นะครับผม F ก็คือต่ำสุดนะครับ E D C B A S นะครับ และไปถึง S ที่เป็นแข็งแกร่งสุดนั่นเองนะครับ หนูได้ยินมาว่าถึงจะรวบรวมเอลมาเท่าไหร่ก็โค่นมันลงไม่ได้นะ ฮ่าฮ่าฮ่าเป็นอย่างนั้นเหรอ เธอบอกว่าชื่อซีเอนาสินะ เพราะเป็นเผ่าเอลเลยหูแหลมสินะ ฉันชื่อวาร์ดนะ เป็นมนุษย์ ยินดีที่ได้รู้จักนะซีเอนาจัง ฉันจะไปส่งที่ตีนเขาเองนะ เดี๋ยวไปเจอพวกปีศาจอีกก็คงแย่เลย เป็นมนุษย์ ไม่ใช้เวทมนต์แต่ซัดปีศาจได้ในหมัดเดียว หรือว่าพี่วาร์ดเป็นคนที่เก่งสุดๆเลยสินะ โอ้ขอบคุณนะสำหรับสายตาใสซื่อแบบนั้นน่ะ นี่นี่พี่ชายวาร์ดอาศัยอยู่บนภูเขานี้เหรอ ก็ไม่ได้ตั้งใจอย่างนั้นหรอกนะ แต่พอรู้ตัวอีกทีก็มาอยู่ที่นี่แล้วล่ะ ถ้างั้นถ้างั้นพี่ชายก็สู้กับปีศาจแถวนี้แล้วก็เก่งขึ้นสินะคะ อ่า ก็ใช่แล้วล่ะนะ ถ้าเป็นแบบนั้นคงมีร่างกายกำยำมากกว่านี้แน่ อย่างที่เห็นพี่ไม่ค่อยมั่นใจเรื่องร่างกายเท่าไหร่นะ แต่ว่าเท่สุดๆไปเลยนะคะ ถ้าชกเมื่อกี้น่ะ ซีเอน่าตื่นเต้นใจตึกตักตึกตักเลยแหละค่ะ โอ้โอ้รุกหนักจังเลยนะ เด็กคนนี้เนี่ย ก็ดีใจนะ แต่พี่ชอบคนที่อายุมากกว่านะ ก็มีธนูพุ่งมานะครับ แต่พระเอกก็จับได้นะครับผม เฉียดฉิวเลยนะ อีกนิดเดียวเอง ก็เกือบจะโดนเมอารุอยู่แล้ว คิ้วคิ้ว ดีละไม่บาดเจ็บ ใครหน้าไหนกันนะ มันใครหน้าไหนกันฮะ บังอาจยิงธนูใส่เมอารุที่น่ารักของฉัน โผล่หัวออกมาเดี๋ยวนี้เลยนะ พี่วาดใจเย็นๆก่อนนะ พี่ซาโรน่า คิดว่าแค่สวยนิดสวยหน่อย ก็จะยกโทษให้เหรอ ดูยังไงก็ยกโทษให้เรียบร้อยแล้วล่ะนะ สีหน้านั่นน่ะ ข้าขอตัวเด็กคนนั้นคืนนะ ส่งเสียงกังวานให้ศัตรูข้าได้ยิน สายลมผู้นำพาความตายเอ๋ย โห เวทมนต์เหรอ เดี๋ยวก่อนค่ะพี่ซาโลน่าคนนี้น่ะ ช่วยชีเอน่าจากมังกรไว้นะคะ หามังกรเหรอ ซีเอน่าอยู่นั่นไง ไม่เป็นอะไรนะ บาดเจ็บตรงไหนหรือเปล่า ได้พี่ชายวัดช่วยไว้น่ะ วัดเหรอ เอ๋คุณคือ necromancer หรือว่าอะไรทำนองนั้นเหรอ อ๋อเปล่าครับ ผมเป็นมนุษย์น่ะ มนุษย์เอาชนะมังกรได้เนี่ยนะแถมยังตัวคนเดียวอีกใช่แล้วล่ะพี่วัดเขาเก่งสุดๆไปเลย ฮ่าฮ่าฮ่าพูดจริงหรือหลอกก็ไม่รู้หรอกนะแต่ก็ขอบคุณที่ช่วยซีเอน่าเอาไว้ล่ะ ดีจังเลยนะซีเอน่าที่ปลอดภัย ถ้างั้นขอตัวก่อนนะครับ เดี๋ยวก่อนสิเดี๋ยวก่อนสิอย่าบอกนะว่าจะกลับขึ้นไปบนภูเขานั่นน่ะ มันก็เหมือนเป็นสวนบ้านของผมแหละ เดี๋ยวก็ได้ตายหรอก มาที่หมู่บ้านของเราสิอยากจะตอบแทนด้วยได้ใช่ไหมซารูน่าเห ปกป้องซีเอน่าจากปีศาจบนภูเขานั่นเป็นแค่มนุษย์คนเดียวไม่มีทางทำเรื่องแบบนั้นได้แน่แถมยังบอกว่าอาศัยอยู่บนภูเขานั่นอีกชายคนนี้ดูมีพิรุธจังเลยนะ ในฐานะที่ข้าเป็นคนทำหน้าที่ปกป้องหมู่บ้านเอลให้พามนุษย์ที่ไม่รู้จักหัวนอนปลายเท้าหมู่บ้านคงทำไม่ได้หรอกนะ แต่เขาเป็นผู้มีมีพระคุณที่ช่วยซีเอน่าเอาไว้นะอีกอย่างดูสิซีเอน่าเองก็ติดแจขนาดนั้นน่ะ ฉันว่าคงไม่ใช่คนไม่ดีหรอก ถ้าแค่คืนเดียวแล้วก็ เข้าใจแล้วพาเขาไปก็ได้แต่ว่าจนกว่าจะรู้ตัวจริงของชายคนนี้ต้องห้ามละสายตาเด็ดขาดนะ ก็ตัดภาพมาที่หมู่บ้านเอลนะครับ ออกเดินทางเพื่อจะสร้างฮาเร็มอย่างนั้นเหรอเพิ่งเคยเห็นคนแบบนี้เป็นครั้งแรกเลยนะ เรื่องนั้นมันมีเหตุผลอยู่หลายอย่างนะครับ ไม่หรอกไม่หรอกอย่าเขินไปเลยนะฮาเร็มมันคือความฝันของผู้ชายฉันเข้าใจดีเลยล่ะฉันเอาใจช่วยแล้วกันนะพวก เป้าหมายในการเดินทางเพื่อจะสร้างฮาเร็มงั้นเหรอเหตุผลจะยังไงก็ช่างเถอะผิดหวังจริงๆเลย คงไม่ใช่ว่าคิดจะเอาตัวซีเอน่าไปหรอกนะกล้าลงไม้ลงมือกับเด็กตัวเล็กๆแบบนั้นน่ะ พี่วัดจ๋า ซีเอน่าขอนั่งตรงนี้นะคะ โอ้ร้ายกาจจังนะเด็กคนนี้ คือว่านะคะพี่วัดมีคนสอนความหมายของฮาเร็มให้หนูฟังแล้วล่ะ เพราะว่า หนูถูกพี่วัดช่วยเอาไว้หนูจะเข้าฮาเร็มของพี่วัดค่ะ เดี๋ยวสิเรื่องนั้นคงยังไม่ไปสำหรับซีเอน่าแล้วนะซีเอน่าเองก็สิบขวบแล้วนะคะ ก็ยังเป็นเด็กอยู่ดีแหละ เป็นผู้ใหญ่แล้วค่ะ ว่าแล้วเชียวเป็นผู้ชายที่เหลือเกินจริงๆเลยต้องรีบไล่ออกจากหมู่บ้านให้ได้ คุณวัดชอบผลไม้แบบไหนคะ ครับอะไรก็กินได้หมดละครับ งั้นไปเด็ดมากันเถอะ เดี๋ยวผมช่วยครับ ไม่ต้องหรอกค่ะเป็นแขกนี่นาถ้าเขาไปข้าก็จะไปด้วยคนเอ๋อารมณ์ไหนกัน ว้าวทั้งหมดนี่กินได้เลยเหรอ เอลกินของพวกนี้แทนการกินเนื้อค่ะ เอาไปทำหลายๆอย่างเลยนะตากแห้งทำแยมไม่ก็ทำเหล้าโห ยอดเลยนะผลน่ากินจังเลยผลนี้น่ะ ถ้างั้นทานแล้วนะครับ หยุดเลยนะวัดผลนั่นน่ะ มันมีพิษงำพระเอกก็กินเข้าไปแล้วนะครับ เนื้อฉ่ำอร่อยดีจังเลยนะ แต่รสชาติเหมือนลูกแพรเลยล่ะเหม็นเขียวไปหน่อยนิดนึงแต่ก็อร่อยดีแล้วอันไหนเหรอที่มันมีพิษน่ะ เออก็ไอ้นั่นแหละ สุดยอดไปเลยพี่วาดขนาดกระเพาะยังแข็งแกร่งเลย แปลกเกินไปแล้วผลไม้สีเขียวโทเอต้าถ้าไม่เอาไปผ่านไฟทั้งๆที่ยังสุกอยู่ ซะก่อนก็กินไม่ได้หรอกนะแค่กัดเข้าไปคำเดียวก็จะทำให้ร่างกายชักหรือไม่ก็เกิดอาการช็อกเป็นผลไม้ที่อันตรายอย่างยิ่งผู้ชายคนนี้ ไม่ใช่มนุษย์อีกต่อไปแล้วเอ๋ไอ้นี่นั่นเหรอแต่ว่ามันอร่อยสุดๆไปเลยนะ หรือว่าอาศัยอยู่บนภูเขานั่นต่อสู้กับปีศาจจนแข็งแกร่งขึ้น แต่กลับไม่มีแผลหรือกล้ามเนื้อให้เห็นเลยเออคือคุณซาโรน่าครับ ในเมื่อเป็นแบบนี้ เฮ้อสวรรค์โปรดจริงๆเลยไม่ได้กินอาหารดีๆมาตั้งนานมีความสุขดีจังเลยนะคิ้วคิ้ว ลูกมังกรนั่นน่ะของนายเหรอเกี่ยวข้องกันยังไงล่ะเมอารุน่ะเหรอครับเพื่อนสนิทฝากให้ดูแลน่ะเป็นคิ้วคิ้วมังกรนะครับก็ได้มา อ่าขัดจังหวะนะครับรู้แล้วรู้แล้วเป็นคู่มั่นคนสำคัญน่ะ ฮาเร็มนี่คิดจะรวมมังกรตัวเล็กเข้าด้วยเหรอมังกรตัวเมียน่ะ วัสเนี่ยเป็นคนพิลึกจังเลยนะ เจ้าหมอนี่เพิ่งกินผลโทเอต้าสุกๆเข้าไปเลยนะเหจริงเหรอยังรอดมาได้อีกนะเป็นคนที่น่าสนใจตั้งแต่หัวจรดปลายเท้าจริงๆเลยนะ บางทีอาจจะเป็นมังกรที่แปลงกายมาเป็นมนุษย์ก็ได้นะ วัสคนนี้น่ะเหรอซาโรน่าเอง ก็พูดอะไรตลกๆเป็นเหมือนกันนะอะ ไม่มีอะไรเหมือนมังกรเลยสักนิดเดียวพวกเธอมันเสียมารยาทนะ ข้าจริงจังนะฮ่าฮ่าฮ่านั่นสินะ ถ้าเกิดฉันเท่เหมือนมังกรได้แล้วก็ชีวิตฉันอาจจะเปลี่ยนไปก็ได้นะ ทำไม ทำไมถึงทำสายตาใส่ซื่อแบบนั้นได้ตลอดเวลากันล่ะอย่างกับว่าข้อสงสัยของข้ามันดูบ้าอยู่ฝ่ายเดียวไม่ใช่หรือยังไงกันนะ หลับปุ๋ยเลยจังหวะนี้แหละ มนุษย์ที่ออกเดินทางจะต้องมีบัตรคิวติดตัวถ้าเกิดไม่มีแล้วก็ใช้มันเป็นเหตุผลไล่หมอนี่ออกจากหมู่บ้านซะหืมเจอแล้วนี่คือบัตรคิวนั่นเอง status ต้องใช้เลือดของผู้ใช้เท่านั้นถึงจะดูได้อย่างน้อยขอยืนยันชื่อแล้วกันวาสเผ่ามนุษย์อายุสิบหก ฮึข้อมูลตามเจ้าตัวบอกเลยเป็นมนุษย์งั้นเหรออายุเพิ่งจะสิบหกเอง สินะหืมนี่มัน อืม พอมองดูแล้ว แบบนี้ก็ไม่เห็นจะเหมือนว่าจะเป็นมนุษย์ไม่ดีตรงไหนเลยนี่ พรุ่งนี้ค่อยบอกละกัน ฮ่านอนเต็มที่เลยนะหมู่บ้านเอลตอนเช้านี่เงียบจังเลยทุกคนยังไม่ตื่นกันอีกเหรอหืม อะไรนะชายคนนั้นหูแหลมแบบนั้นคงจะเป็นเอลแน่ๆแต่ใส่ฮู้ดที่ดูไม่ค่อยกันเข้ากันสักเท่าไหร่แบบนั้นน่ะน่าสงสัยชะมัดญาติเลยคิ้ว ไม่อารุเองก็คิดเหมือนกันใช่ไหมลองตามไปดูกันดีกว่าเฮ้อ ได้เวลากลับแล้วมั้งวาดคงจะนอนตื่นแล้วล่ะ หือ มีอะไรอยู่ในพุ่มไม้พระเอกมันก็โผล่มานะครับจากพุ่มไม้อะอะ เจ้า แงะ โทษที ส่งเสียงกังวานให้ศัตรูข้าได้ยิน ทำนองวายุ ผู้นำพาความตาย อ้า ขอโทษ ต้องขอโทษด้วยนะ ที่กลายเป็นแบบนี้ ทำไมฉันต้องยกโทษให้เจ้าด้วย เรื่องแบบนี้น่ะ มันไม่แปลกไปหน่อยเหรอ โดนเวทมนต์ของข้าเข้าไป เต็มๆแล้วน่ะ มีแค่เสื้อผ้าที่ขาดเนี่ย เมื่อก่อนก็เคยโดนเวทไฟ ก็เป็นสภาพนี้เหมือนกันแหละ ทำไมถึงไม่ได้รอยขีดข่วนเลยล่ะ ถ้าไซส์ใหญ่ไปก็ต้องขอโทษด้วยนะ มันเป็นของพ่อข้าน่ะ ฉันเอามาใส่จะดีเหรอ อ่า มันเป็นของที่ไม่จำเป็นแล้วล่ะ งั้นเหรอ ไม่ใช่ของสำคัญเหรอ ดีกว่าให้เจ้ายืนแก้ผ้าละกัน เรื่องแบบนั้นมันก็จริงแหละ วาดข้าน่ะรู้ตัวจริงของเจ้าแล้วนะ เอ๋ เจ้าน่ะ น่าจะเป็นผู้ที่เคยกระทำบาปสินะ เฮ้ ข้าเห็นบัตรกิลของเจ้าแล้ว มันไม่ได้เปลี่ยนมาสองปีแล้ว นั่นก็หมายความว่า สองปีก่อนเกิดเรื่องอะไรบางอย่างขึ้น แล้วเจ้าก็หนีจากเรื่องนั้นมาตลอด การที่เจ้าขึ้นไปอยู่บนภูเขาที่ไม่มีใครเข้าใกล้ ข้าคิดว่าเพราะเจ้ามีเรื่องละอายใจบางอย่างอยู่ ข้าน่ะเป็นผู้มีหน้าที่ปกป้องหมู่บ้านแห่งนี้ รู้สึกขอบคุณที่ช่วยซีเอน่าเอาไว้ แต่จะปล่อยให้คนน่าสงสัยลอยหน้าลอยตาอยู่หมู่บ้าน ต่อไปข้าคงทำไม่ได้ นี่คงเป็นหน้าที่ของข้าละ โปรดเข้าใจด้วย อืม เข้าใจแล้ว ไม่เป็นไรหรอก แต่ว่าฉันไม่ใช่อาชญากรหรอกนะ ถ้างั้นก็เล่าแต่เรื่องสองปีก่อนน่ะ ฉันไม่อยากจะนึกถึงมันอีกนะ วาด ขอบคุณสำหรับหลายๆอย่างนะ คุณซาโลน่า อะ ไปกันเถอะ อาเมรุ เมอารุ <laughs> ฝากสวัสดีทุกคนด้วยนะ แล้วก็ได้เจอคนสวยๆแบบคุณซาโลน่าเนี่ย ดีใจสุดๆไปเลยละ ขอโทษด้วยนะ คุณวาด เฮ้อ สะเทือนใจจริงๆเลย คิวคิว ขอบคุณนะ เมอารุที่ช่วยบอกฉันน่ะ ระหว่างที่อยู่บนภูเขาความสามารถในการสื่อสารกับคนของฉันมันลดลงงั้นเหรอ ถ้าคุยกันดีๆแล้วก็จะสนิทกันได้มากกว่านี้ไหมนะ อยากจะรู้เรื่องของคุณซาโลน่ามากกว่านี้อีกจังเลยนะ ไม่ใช่ ฉันไม่ได้หมายความว่าแบบนั้น บ้า ฉันมันบ้า ฉันมันไอ้บ้า วัดเสียงนี้มัน ลูลูน่า ยูยูน่า วัส เจอตัวแล้ว เออ ดีใจจริงๆ ตามคนแบบฉันมาเนี่ย ไม่ใช่ ไม่ใช่เหรอ เกิด เกิดเรื่องใหญ่แล้วล่ะ ผู้ชายคนนั้น เจ้ากัตน่าน่ะ มันกลับมาแล้ว กัชน่า เป็นคนที่เคยแข่งแย่งชิงตำแหน่งผู้พิทักษ์สูงสุดกับซาโลน่าน่ะ เจ้านั่นหายตัวไปเมื่อหลายปีก่อน แต่มันกลับมาหมู่บ้านอีกครั้งพร้อมกับพลังที่น่ากลัว หรือว่าจะเป็นเจ้าคนใส่ฮู้ดดำนั่น ใช่ นายรู้จักด้วยเหรอ ถ้าปล่อยเป็นแบบนั้นหมู่บ้านเอลได้พินาศลงแน่ๆ เพราะงั้น เรื่องที่คุณวาดโค่นมังกรลงได้ ฉันก็ไม่เชื่อหรอกนะ แต่ถ้าคุณเป็นกำลังให้เราได้ไปช่วยไซโลน่าเถอะ ขอร้องล่ะ ทำอะไรลงไปน่ะ กัตน่า เจ้ายังจะเรียกตัวเองว่าเอลผู้ทรงเกียรติได้อีกเหรอ หนวกหูหน้าตะแก วันนี้แหละวันแห่งการตัดสินซาโรนา มาดวลกับข้าผู้นี้ซะดีๆ เจ้าคนเขา เสียงสั่นสะเทือนนั่นมันอะไร ทุกคนรีบหนีไป พลังของลูกบอลดำที่กัดหน้าเอามานั้นน่ะ เคยได้ยินว่ามันสามารถควบคุมปีศาจได้หลายร้อยตัว ถ้านั่นเป็นความจริง แรงสะเทือนนี่คงจะเป็นเสียงของพวกปีศาจที่กำลังจะมุ่งหน้ามาที่นี่งั้นเหรอ คุณซาโรน่าวาช ทำไมถึงมาที่นี่ ที่นี่มันอันตรายนะ กรุณาหนีไปด้วย จะแห่กันมาสักกี่คนก็มีค่าเท่าเดิมแหละนา ที่ผ่านมาบังอาจมาหยามหน้าข้าไว้เยอะ จะสะสางให้มันจบลงที่นี่แหละ จงหวาดกลัวจงวิ่งหางจุกตูดซะเถอะ เหล่าเอลฟ์ผู้โง่เขลาทั้งหลายเอ๋ย ก็มีฝูงปีศาจนับไม่ถ้วนเลยนะครับมานะครับ ส่งเสียงกังวานให้ศัตรูข้า ซาโลน่าไม่ไหวหรอก ใช้กับพวกมันไม่ได้ผลหรอก รีบหนีกันเถอะ คือว่าฉันไม่ค่อยเข้าใจสถานการณ์สักเท่าไหร่เลยนะ สรุปง่ายๆคือเจ้ากัดหน้านั่นอยากจะดวลตัดสินกับซาโลน่าว่าใครเหมาะสมกับตำแหน่งสุดยอดผู้พิทักษ์อย่างนั้นเหรอ ก็ใช่แต่เรื่องนั้นช่างมันเถอะตอนนี้รีบ ถ้างั้นเพื่อการดวลนั้นง่ายขึ้นน่ะ พวกฝูงปีศาจฉันจะไปจัดการให้เอง ส่วนที่เหลือพยายามเข้านะครับ คุณซาโลน่า หา คุณซาโลน่าเก่งจะตายไป คนแบบนั้นน่ะ ฉันเชื่อว่าจัดการได้อยู่หมัดอยู่แล้วล่ะ เดี๋ยวสิ เดี๋ยวสิ คุณวาดพูดอะไรออกมาน่ะ นายอยากตายงั้นเหรอ ดูเหมือนว่าจะมีมนุษย์สติไม่ดีอยู่ด้วยนะ จะบอกให้ฟรีๆก็แล้วกัน ปีศาจที่ข้าเรียกมาน่ะ คือเหล่าปีศาจสุดเหี้ยมคลาสบียังไงล่ะ เห อ๋อ งั้นเหรอ คุณวาดหนีไปซะ เจ้าจะตายเอานะ ไม่ได้นะ ปีศาจนะครับผมก็ได้เข้ามานะครับ จะชนพระเอกนะครับผม พระเอกก็ได้จับหัวไว้นะครับ แล้วก็นับนะครับ หนึ่ง สอง สาม พอ พอนับสามนะครับผม พระเอกก็จับปีศาจตัวใหญ่นะครับ ทุ่มใส่ที่เหลือนะครับผม จนกระเด็นออกไปหมดเลยนะครับผม แล้วก็หมดสภาพกันเลยนะครับ อะ อะไรกัน ผู้ชายคนนี้ ครับ ก็จบไปที่เรียบร้อยเรียบร้อยแล้วนะครับผม สำหรับตอนที่หนึ่งนะครับ ถ้าชอบยังไงก็คอมเมนต์บอกด้วยนะครับ ผมจะได้ทำใหม่นะ เอ้ย ผมจะได้ทำต่อให้นะครับ แต่ถ้า ใครในถ้าเกิดไม่ชอบนะครับ ก็คอมเมนต์บอกได้นะครับ ผมจะได้ไม่ต้องทำต่อนะครับ โอเคครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย เครดิตผู้แปลก็นี่นะครับ ผมขึ้นไว้ตั้งแต่ต้นคลิปแล้วนะครับ โอเคครับ บ๊ายบาย